หมด
อ๋อแปลว่าตาอยากแก่ตาไม่อยากหล่อ
อ่ะไปดิ
มา
หรือว่าตาอยากสวยใช่ไหม
Happy
Birthday to you Happy birthday to you
โอ้โห
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ร้องให้พี่หน่อยแล้ว
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
อ้าว เป่าค่ะ
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนลูก
ขอให้
ขอให้อะไรก็บอกไป
อ่ะเร็วเร็วเร็วมันเดี๋ยว
เร็ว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 
อืมตายกไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
ขอให้ต้องเป็นเด็กดีนะลูกนะ มีความสุขอ่ะ
เปล่า
ตั้งใจเรียนหนังสือ
หนึ่งสองสาม
เอาไหมเม็ด
อ่ะหนึ่งสองสามเป่าพร้อมกันเลยสามคน
เอามาเร็ว
เป่าพร้อมกันเลยน้องปันเร็ว น้องปันเร็ว
เร็ว
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
เร็ว
เว้ย
เอาไม่หมดเอาเป่าเลยเออโอเค